สวัสดีครับวันนี้มาอยู่ในเกม Dead by Daylight Right มาเล่นเป็นผู้รอดชีวิตนะครับ สงสัยไหมทุกคนว่าทำไมผมไม่ลงคลิปผมเป็นฆาตกรบ้างอะไรเงี้ย รู้ป่ะทำไมผมไม่เป็น เพราะมันไม่ตื่นเต้น ผมต้องเป็นผู้รอดชีวิตถึงจะตื่นเต้นหนีอะไรเงี้ยวิ่งหนีอย่างเดียวอะไรเงี้ย รออะไรกันเนี่ย ไม่มีอะไรต้องรอ รออะไรกัน กดดี เขากดกันหมดแล้วเหลือมึงคนเดียวไหนดักแมนเอ้ดักแมนเนี่ยดักคิงไม่ใช่ดักแมนไม่ใช่ดักแมน ต้องรอยันเวลาหมด มาแล้ว อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเลยสี่คน นี่แหละคือสิ่งที่ดี พร้อมกันสี่คน ปั่นเลยครับเจอเครื่องแล้วปั่นเลยเจอเครื่องก็ต้องปั่นครับ เราจะยืนเฉยไม่ได้ ปั่น3คนเร็ว บอกเลยว่าเครื่องนี้เสร็จแน่นอน ปั่นไปเพื่อนอีกคนนึงไปไหนวะ สงสัยจะไปหาเครื่องปั่นต่อ เอ้า ชิบผายแล้วครับ โดนแน่นอนโดนแน่นอนจะไปไหนกันนะไอ้จองตู้กันแล้วครับเนี่ย มันจองตู้กันแล้วมันจองตู้กันแล้ว มันจองตู้กันแล้วไปแล้วโว้ย อยา อุ้ยแต่มันโอ้โหมันชามานะสกามา อาสมานะ yes for ไม่นะ for yeah มาดิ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 ไปไรไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปเล่นบ้านนี้ดีกว่าเล่นบ้านนี้ดีกว่าบ้านนี้คือบ้านที่ดี มาดิมาดิมาดิ เอาตีอะไรตีอะไร อะไรอะไรอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ทำไรทำไรอยู่นี่อยู่นี่เฮ้ย ทำอะไรมันวะ เอ้ยอย่าไปกากโอ้โหเกือบละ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  หาอะไรอยู่ เอ้าไปไหนวะ เอ้า โอ้อะไรอ่ะโอ้โห น่าจะ ไล่อีกนิดหน่อยนะ โอ้ไม่น่ารีบไปเลย ไปครับโอ้ยนี่ก็ทำพังอีกแล้วเนี่ยมันจะ โดนแล้วเนี่ย แอบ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  อีกายอะ เราไปหาของล่างดีกว่าครับทุกคน เดี๋ยวไม่ใช่หาอยู่มันโผล่มาพอดีแล้ว จบเลยนะซวยเลยนะ ได้อะไรเอ่ย อ้าวไฟฉายย่อส่วน ไปเอาเพื่อนล้มละ เพื่อนล้มแล้วครับ เพื่อนอยู่ไหนโอ้อยู่นู่นเลย เราฉายไม่ทันหรอก เราไปไม่ทันด้วย เพื่อนคงจะโดนอุ้มใช่หรือไม่ใช่เพื่อนโดนอุ้ม อย่าระเบิดนะขอร้อง ถือว่าขอร้อง แขวนตรงนั้นวะ แขวนตรงนั้นวะแขวนตรงนั้นวะ เราจะต้อง เครื่องเงินเอ้า มึงทำพังอีกแล้วตั้งแต่เครื่องแรกแล้วเนี่ย ตั้งแต่เครื่องแรกเอ้ยผมคงจะไล่เพื่อนอยู่ผมว่า ผมเดาว่างั้นผมต้องไปช่วยเพื่อนละ มาแล้ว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 นี่ มาแล้วนี่ เฮ้ย ไป มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เอา อย่าทำกับเพื่อนอย่างนั้น สวยสวยสวย สวยรอดรอดรอดกันละรอดกันละรอดกันละรอดหรือเปล่าอีกคนนึงอีกคนนึงอ่ะเราต้องไป save เราต้องไป save เราต้องไป save save ไฟไหนคนละ save ละ เราต้องไปช่วยเพื่อนเราต้องไป ต้องช่วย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  ช่วย Let's go เอาเลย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 เป็นไงล่ะตาบอดตาจะบอดตาจะบอด ตาบอดหรือเปล่าน่ะ เอาเฮ้ยเอาว่ะมันจองล้างจองผ่านผมแล้ว ผมควรจะต้องหาไม้ใช่หรือไม่เอาเพื่อนโดนเฉยโอ้เพื่อน ฉายไปฉายไม่เซียนเลยฉายไปฉายสายฉายไปฉาย <laughs> อะไรวะเนี่ย สายไฟสายเอ้ย คนไทยปะวะเนี่ย พูด ไม่ถูกกันนะ ฉายไฟฉาย สักที อันนี้ ปั่นแล้วโอเค โอเคโอเค เฮ้ยเครื่องนี้ก่อนเครื่องนี้ต่อเลย ไป ช่วยเพื่อนปั่นนะครับ สองคนนั้น หวังว่าจะลาก เฮ้ยมานี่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  ช่วยกันช่วยกันช่วยกันต้องรอดเว้ย อึ๊บไป กูว่า ผมว่าไอ้นี่ทำพังอีกแน่เลยว่ะ เฮ้ย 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 ไปแล้วไม่รอแล้วครับไปแล้ว มันเล่นผมอีกแล้วอ่ะมันต้องเล่นผมด้วยอ่ะ อุ้ย ได้เล่นอย่างนี้ เล่นอย่างนี้จัดให้ จัดให้ครับ จัดให้ เฮ้ยจะมันนะรู้ ความรู้ความเอ้า จัดมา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 สวยไปแล้วไปเร็วไปเร็วนี่ ไม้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 อยู่ไหน เอามันหาเราไม่เจอแล้ว ใช่หรือเปล่า ใช่ปะวะใช่ปะวะ ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่ นี่ไง นี่ไง ของจริง ไปแล้วไปเร็วไปเร็ว มันตาบอดมันตาบอดมันตาบอดใช้ไฟฉายให้เป็นประโยชน์ใช้ไฟฉายให้เป็นประโยชน์ทำอย่างไรทำอย่างไรให้เป็นไป กูไม่น่าเล่นเยอะเลยว่ะ เพื่อนต้องมาช่วยเรา เพื่อนต้องมาช่วยเรา โอ้ปล่อยกูปล่อยกู ปล่อยกู ปล่อยกู โอ้ยจะตีซ้ำด้วยดิโอ้แค่อะไรอ่ะ นี่แค่เกมนะเนี่ย โอ้คีย์บอร์ดพังยังเนี่ยหัวร้อน กู ว่ากูไม่รอดแล้วล่ะดูจากทรงไม่มีใครกล้าจะมาหยิบผมเลยว่ะ มาดูดิไม่มีใครกล้ามาหยิบเลย โอ้ช่วยด้วย ใครก็ได้ยอมตีโดนตีแทนหน่อยดิโอ้โหมีความกล้ากันบ้างไหมเนี่ย เป็นลูกผู้ชายกันหรือเปล่าครับเนี่ย กูไฟฉายกูจะช่วยกูดิอุ้ยตายกูตายอู้ เอาจะมาไปแล้วบังให้หน่อยบังให้หน่อยเพื่อนบังให้หน่อยบังให้หน่อยบัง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  บังบังบังให้หน่อยบังให้หน่อยบังหน่อยบังให้หน่อยครับบังให้หน่อยนะจ๊ะไปแล้วอุ้ยจำมา ไปเลยไปเลยตรงนี้มีที่เล่นหรือเปล่ามี มาดิมาดิอะไร อะไร ยังไง ยังไงล่ะยังไงล่ะ หนึ่งดอก หนึ่งดอกไปเลยไปนู่นไปนู่นไปนู่นเลยไปนู่นเลย นู่นเลยไปนู่นเลย เอาละตรงนี้เอาละตรงนี้คือความจริงคือความจริงที่เรานั้นจะต้องตายใช่ไหมจ๊ะ โอ้ทำอะไรไม่ได้ โอ้ย พอโชว์โหดก็ พอเล่นแบบโหดๆมันก็อย่างเงี้ยเป็นอย่างงี้ทุกทีเลยว่ะ โอ๊ย เฮ้ยเฮ้ยเฟดแล้วเฟดแล้วกูเฟดละกูเฟดกูเฟดกูจะเฟดละ กูจะอะไรกันเนี่ยมึงเอาให้แน่พวกมึงเอาให้แน่ เอาให้แน่เอาให้นอนมึงฮิวกันก่อนดีไหมฮิวก่อนดีไหมกูจะตายแล้วกูจะตายแล้ว โอ้ยฆาตกรคนนี้มันเล่นอะไรของมันวะเนี่ย ช่วยด้วย ช่วยกูด้วย สักคนสักคนสักคน โอ้เรียบร้อย ไอ้นั่นก็ปั่นอย่างเดียว ไม่ยุติธรรม มันไม่แฟร์โลกนี้ไม่มีความแฟร์เลยดราม่าไปที ยกทียกกูที อ้าวไปแล้ว นี่ตรงนี้ตรงนี้ มันเล่นกูคนเดียวเลยดูดิ ทำตัวอย่างงี้กะ มาดิมาดิมาดิ มาดิมาดิ ไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ย ไปแล้วเว้ย ไปแล้วเว้ย เอ้า โดนได้ยิ่งไร ผมคงต้องซีลเกนแล้วล่ะ ไปเลยเพื่อน ไปเลยเพื่อน ถ้าใครคิดว่าผมโหดก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับวันนี้ พอแต่เพียงเท่านี้ก่อนเจอกันคลิปหน้า